แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม ตัวเน้นนะครับ เก้าสอง กับ เก้าเจ็ด ครับ เด่นเก้ารองเจ็ด ตัวเน้น เก้าสอง กับ เก้าเจ็ด นะครับผม สำหรับรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่ง พิเศษ ห้าโมงครึ่ง ปกติ หกโมงครึ่ง แล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม สามตัว ศูนย์เก้าสี่ กับ แปดเจ็ดเจ็ด นะครับผม สองตัว เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ตัวกัน ศูนย์สี่ ครับผมผลปรากฏว่าเฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งนะครับผมออก สองหกสาม กับ สี่แปด ครับ รอบนี้ก็หลุดไปครับผม พิเศษครับผม พิเศษ ห้าโมงครึ่งนะครับผม เก้าสองเก้า กับ หกศูนย์ ก็ได้แค่วิ่งรูดเก้านะครับผม ปกตินะครับผม ปกติ หกโมงครึ่ง สี่เจ็ดห้า กับ หนึ่งแปด ครับ ก็ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม วี ไอ พี ครับผม ทุ่มครึ่งนะครับผม หนึ่งสองหนึ่ง กับ สี่สอง รอบนี้ก็หลุดไปครับผม วันนี้ก็ทำได้เพียงแค่วิ่งรูดนะครับผม ได้วิ่งรูดสองรอบครับ พิเศษกับปกติครับผม สำหรับสายเจาะก็ขอแก้ตัวนะครับผมขอแก้ตัวในวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สี่ครับผม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นเจ็ดนะครับผมเหมือนเมื่อวานเลยครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผม เด่นสามตัวครับผมเด่นสามตัววันนี้ได้ห้าเก้าสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม ห้า อ่าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าครับผม เด่นสามตัวห้าเก้าสองรองสามตัวห้าเจ็ดเก้านะครับผมต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาห้าเก้าสองครับผมสามตัวเด่นกับห้าเจ็ดเก้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดครับผมเด่นสามตัวห้าเก้าสองกับรองสามตัวห้าเจ็ดเก้านะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้เก้าสองครับผม เก้าห้าครับ เก้าเจ็ดครับผม เก้าสองก็จะแปลงเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผม ส่วนรองครับผมรองวันนี้ก็จะเป็นเจ็ดห้าครับ ตัวเดียวเลยครับผมเพราะว่าเจ็ดเก้ากับห้าเก้าก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผม ก็ชุดรองก็จะเหลือเจ็ดห้าตัวเดียวครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะเป็นตัวกันจากชุดเด่นครับผมห้าสองครับ ห้าสองก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผมห้าสองตัว อ่าวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สี่พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวห้าเก้าสองรองสามตัวห้าเจ็ดเก้าครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวห้าเก้าสองรองสามตัวห้าเจ็ดเก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้ารองสองตัวเจ็ดห้าตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้านะครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้ารองสองตัวเจ็ดห้าตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้านะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองครับผม ตัวเน้นวันนี้นะครับผมเก้าสองกับเก้าเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับเก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ